โรคอหิวาแอฟริกาในสุกรที่กำลังแพร่ระบาดในประเทศกัมพูชา มองโกเลีย เวียดนามและจีน ล่าสุดได้ระบาดไปยังประเทศเกาหลีเหนือ และวิตกว่าจะแพร่ระบาดเข้ามาในประเทศเกาหลีใต้ ทั้งนี้เนื่องจากโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร เป็นโรคที่ยังไม่มีวัคซีน และวิธีการรักษาที่จำเพาะ การป้องกันจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในปีนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นไป ทางสำนักงานกักกันโรคจากพืชและสัตว์ จะดำเนินการปรับสำหรับผู้ที่ไม่ทำการสำแดงสิ่งของต้องห้ามจำพวกสัตว์ ที่มีการนำติดตัวเข้ามาเป็นเงินสูงสุด สิบ ล้านวอน กรณีที่ไม่ทำการสำแดงสิ่งของที่เกี่ยวข้อง หรือเนื้อหมูที่มาจากประเทศที่มีการแพร่ระบาดโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร จะถูกปรับหนัก โดยขึ้นอยู่กับจำนวนครั้ง ในกรณีที่เป็นชาวต่างชาติ และไม่ทำการจ่ายค่าปรับ อาจก่อให้เกิดผลเสียต่อการถูกจำกัดการพำนักอาศัย หรือถูกห้ามเข้าประเทศได้ ผลิตภัณฑ์ที่มีการห้ามนำเข้าได้แก่ ผลิตภัณฑ์จำพวกเนื้อสัตว์ แฮม ไส้กรอก เนื้อตากแห้ง หากต้องนำเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จะต้องทำการเช็คในใบสำแดงสิ่งของพกพา และแจ้งต่อเจ้าหน้าที่สำนักงานกักกันโรคจากพืชและสัตว์ ของสนามบินหรือท่าเรือที่เกี่ยวข้อง สุดท้ายนี้สำหรับผู้ที่ทำงานอยู่ในฟาร์มปศุสัตว์ หลังกลับจากท่องเที่ยวในต่างประเทศแล้ว ห้ามเข้าไปยังฟาร์มปศุสัตว์เป็นเวลา ห้า วัน เราทุกคนเปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่คอยดูแลและใส่ใจ เพื่อสร้างประเทศเกาหลีให้สะอาดได้ค่ะ